สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับเด็กแล้วกับคัดมาแล้วคอนแทคเลนส์ที่เป็นสายธรรมชาติ มันจะเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ลายเนี่ยจะดูธรรมชาติ วันนี้นะคะที่เดียเลือกมาเนี่ยมีทั้งหมด ห้า คู่เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คือถ้าใครเนี่ยเคยใส่สีดำแล้วรู้สึกว่ามันแบบดูหลอกดูโดดไปก็แนะนำให้ลองใส่สีน้ำตาลนะคะ ตามันจะดูหวานแล้วก็ดู soft ขึ้นนะ สีน้ำตาลรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลที่ไม่ใช่สีน้ำตาลอ่อนนะ ฉะนั้นมันจะเห็นลายไม่ชัดเนาะ สีมันจะใกล้เคียงกับตามากๆเลย แล้วก็คอนแทคเลนส์นะคะที่เดียใส่บ่อยในช่วงนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยเป็นรุ่น Clean Brown นะคะ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งก็คือ Clean Black ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าคนละสี แล้วก็นี่นะคะเดียให้ดูข้างนี้ไม่ได้ใส่กับข้างนี้คือข้างที่ใส่นะ คือทุกคนสังเกตว่าตามันจะดูโตขึ้นดูหวานขึ้นดูละมุนขึ้น แต่มันจะไม่ดูแบบดูดู big eye ขนาดนั้นอะขนาดมันใหญ่กว่าตาดำนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่จนน่ากลัวนะนี่ประมาณนี้ อันนี้นะคะเป็นที่เดียใส่อยู่ตอนนี้เป็นรุ่นที่เดียบอกเมื่อกี้นะว่าเป็นอันที่เดียใส่บ่อยมากๆ ต่อไปนะคะอันนี้เป็นชื่อรุ่นว่า Bomb Grey นะ คือมันจะเป็นสีเทานะ ตามันจะดูเด่นกว่ารุ่นที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้หน่อย แต่มันก็ยังดูเป็นความธรรมชาติอยู่นะ ต่อไปนะคะอันนี้เป็นรุ่นชื่อว่า Soft Gray อันนี้นะคะความชัดเนี่ยจะอยู่ระหว่างรุ่น Bomb กับรุ่น Clean เหมือนเอามาอยู่กึ่งกลางของระหว่างทั้งคู่ คือมันจะธรรมชาติน้อยกว่ารุ่น Clean นิดนึง แล้วมันก็จะไม่ชัดเท่ากับรุ่น Bomb นะคะ แต่มันก็ยังดูธรรมชาติอยู่ดี ธรรมชาติมากเลยอะ ก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับคอนแทคเลนส์ที่เดียจะเอามาแนะนำในวันนี้เนาะสายธรรมชาติสายไปโรงเรียนสายมหาลัย ก็ตอบโจทย์สำหรับรุ่นที่แนะนำไปมากๆเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เดียไปแล้วนะ บ๊ายบาย